สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 เดือน 7 2567 นะคะ วันนี้สาวหน่อยก็มาเพิ่มอาหารเสริมให้กับนาข้าวนะคะ ให้อาหารเสริมทางใบนะคะ โดยการพ่นนะคะ ยาตัวนี้เป็นยาออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารตกค้างใดๆนะคะ ฉีดข้าวประมาณสักเดือน 2 เดือนนะคะ เนี่ยอาหารเสริมค่ะ ให้อาหารเสริมข้าวนะคะ ไม่เป็นพิษต่อคนนะคะ มันเป็นออร์แกนิกเนาะ ทำจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ให้อาหารเสริม นาไร่สมปรารถนานะคะ ไร่สมปรารถนา ตัวนี้เราทำเกษตรกรแบบผสมผสานนะจ๊ะ มีนาข้าว มีป่าเห็ด มีต้นยางนา มีขุดสระนะคะ ขุดสระไว้ แล้วก็ตรงที่ตรงนู้นเอาไว้ปล่อยเลี้ยงวัวนะคะ ก็พื้นนี้ก็ประมาณ 11 12 13 ประมาณ 15 ไร่นะคะ ทั้งหมด ไร่สมปรารถนานะคะ